วันนี้ก็ได้รับการ request ของแบบ เพื่อนๆเนาะว่าเอ้ยมีท่าไหนบ้างไหมที่แบบไม่ต้องกระโดดไม่ต้องใช้แรงเยอะหรืออุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาลองแชร์ดีกว่าท่าที่สามารถนั่งเล่นได้บนโซฟานะคะเวลาเราดูหนังดูทีวีหรือดูข่าวซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะทำได้ง่ายๆนะคะโดยวันนี้จะมี3ท่าด้วยกันนะคะท่าแรกจะเป็นการ บริหารขาก็คือขาเนี่ยจะเป็นกล้ามเนื้อที่ใหญ่ที่สุดเนาะ ถ้าเกิดเราบริหารเขาเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขามีการเผาผลาญนะคะก็จะมีช่วยในการเผาผลาญไขมันที่สะสม ทั้งหมดเลยนะคะของร่างกายได้ดีขึ้นค่ะแล้วก็อันที่2นะคะจะเป็นการบริหารส่วนหลังค่ะที่แบบเก็บปีกเนื้อตรงนี้ค่ะเป็นส่วนใหญ่นะคะที่เวลาใส่เสื้อแล้วมันก็จะแบบมีความแบบย้อยๆออกมาหรือไม่กระชับค่ะแล้วก็ท่าที่3ค่ะก็จะเป็นท่าในการบริหารแขนนะคะเพื่อให้แขนมีความกระชับนะคะเพิ่มมากขึ้นนะคะยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะแล้วก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะเทรนเนอร์เนาะที่มีส่วนที่ทำให้แบบมีความรู้ที่จะว่าความรู้ก็ไม่เชิงเนาะจะแบบมีประสบการณ์ที่จะแบบพอที่จะมาแชร์เพื่อนๆได้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นั่งออกกำลังกายตอนดูแบบซีรีส์หรือว่าดูทีวีดูข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพลินๆเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นการ เล่น บริหารขาแล้วกัน ก็เราก็จะนั่งประมาณนี้นะคะครึ่งก้นก็ได้ค่ะ ก็ ไปค่ะ พยายามหา ผ้า ถูพื้นหรือผ้าคีริ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้ ก็คือยืดปลายวนออกดึงกลับยืดปลายวนออกดึงกลับ ยืดปลาย อันนี้มันจะ ไม่มีแรงกระแทกอะค่ะ ก็จะดีกับคนที่มีปัญหาเรื่องเข่า หรือว่าข้อต่อต่างๆนะคะไม่ต้องกระแทกค่ะเป็นการ บริหาร กล้ามเนื้อส่วนที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายนะคะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเทรนเนอร์นะคะ ที่ train ด้วยกันมาแล้วก็ระหว่าง train ก็จะให้ความรู้ตลอดนะคะ ก็จะได้มีโอกาสมาแชร์เพื่อนๆด้วยนะคะ ค่ะ นี่ท่าแรกเนาะบริหารขา ท่าที่สองก็ ง่ายๆเลยค่ะก็นั่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ยื่นมือออกไป ให้ เขาเรียกเป็นแนวระนาบเนาะ เนี้ยค่ะก็ดึง นี้ก็จะเป็นการบริหาร หลังบนที่แบบเป็นปีกเวลาเราใส่เสื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะ ย้อยๆออกมาค่ะ มันก็จะได้ทั้งปีกหลัง แล้วก็ บริเวณ กล้ามเนื้อแขนช่วงหน้าแล้วก็ ช่วงบนตรงที่เป็นกลีบดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งในการนั่งแบบนี้ก็คือเราจะได้เกร็งส่วนท้องไปด้วยค่ะ
ก็ทำไปเรื่อยๆนั่งดูทีวีดูซีรี่ย์ก็ทำไปค่ะ อย่างน้อยก็คือเราได้ขยับเขยื้อนร่างกายค่ะ ระบบการขับถ่ายการเผาผลาญก็จะดีขึ้นเนาะ
ต่อไปอีกท่าหนึ่งก็ง่ายๆเลยค่ะ กางแขนออกนี้ ให้เป็นแขน แนวระนาบเนาะ แล้วก็พลิกฝ่ามือไปฝ่ามือมา แต่ท่านี้จะ ค่อนข้างเมื่อยหน่อย ถ้าทำไปเรื่อยๆจะเมื่อยช่วงหัวไหล่ สิ่งที่ได้ก็คือ ก็ได้แขนเหมือนกันค่ะ บริหารแขนลดการย้วย เรื่อยค่ะ นั่ง ดูอะไรก็ตามนะคะเพลินๆก็ถือว่าเป็นการบริหารไป ด้วยในตัวค่ะ สร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อแล้วก็มีการเผาผลาญพลังงานเพิ่มขึ้นนะคะ